พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กล่าวภายหลังการประชุมและชมการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุสำหรับการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเปคครั้งที่ 19 มีความพร้อมแล้วกว่า80%ที่ผ่านมาได้ซักซ้อมแผนเผชิญเหตุหลายด้าน และจะมีการซ้อมอย่างเต็มรูปแบบในวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้ มั่นใจว่าจะมีความพร้อมเต็มที่ก่อนถึงการประชุมจริง
พื้นที่นี้นะครับเราก็ไปประชาสัมพันธ์แล้วนะครับว่าขอให้มาแจ้งต่อตำรวจเราจะออกบัตรให้นะครับเพื่อที่จะให้การเข้าออกท่านสะดวกขึ้นในพื้นที่ถนนที่เราปิดถนนและบริเวณโดยรอบนี้ถ้าไม่จำเป็นเราก็ขอความร่วมมือว่าท่านอาจจะอยากให้ท่านหลีกเลี่ยงเผื่อการจราจรจะไม่ต้องติดขัดมากในการอำนวยความสะดวกให้กับผู้นำประเทศต่างๆก็จะเป็นไปด้วยความสะดวกนะครับรวดเร็วแล้วก็เป็นไปตามแผนที่วางไว้นะครับก็ขอความร่วมมือด้วยนะครับ
สำหรับภารกิจรักษาความปลอดภัยครั้งนี้จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า 30,000 นายทั่วประเทศเพื่อดูแลทั้งด้านความมั่นคงและการจราจรรวมไปถึงบริเวณโดยรอบที่พักและเส้นทางสัญจรซึ่งทำให้ประชาชนไม่ได้รับความสะดวกจึงต้องขอความร่วมมือและขอให้เข้าใจการปฏิบัติงานอย่างเข้มงวดของเจ้าหน้าที่ด้วยส่วนด้านการข่าวนั้นขณะนี้ยังไม่พบความเคลื่อนไหวของกลุ่มใดทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้กำชับให้ดูแลการประชุมให้เป็นไปโดยเรียบร้อยสร้างความประทับใจให้แก่ผู้นำที่มาร่วมประชุมและนักท่องเที่ยว ด้านรถไฟฟ้า MRT แจ้งงดให้บริการสถานีรถไฟฟ้า MRT ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์โดยนายภัคพงศ์สิริกันตรมาศผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่ารฟม.ได้เตรียมพร้อมมาตรการอำนวยความสะดวกและปลอดภัยในระบบรถไฟฟ้ารองรับการเดินทางของประชาชนและผู้เข้าร่วมการประชุมโดยปิดสถานีรถไฟฟ้าศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ของรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินและงดบริการรับส่งผู้โดยสารที่สถานีดังกล่าวตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน เวลา 0:01 น.ถึงวันที่ 19 พฤศจิกายน เวลา 18 น.ทั้งนี้ผู้โดยสารยังคงสามารถใช้บริการรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินในสถานีอื่นๆได้ตามปกติโดยผู้ที่มีความจำเป็นต้องเข้าพื้นที่บริเวณดังกล่าวกระทรวงการต่างประเทศได้จัดรถโดยสารบริการรับส่งบนถนนรัชดาภิเษกบริเวณแยกพระรามที่ 4 ใกล้สถานีรถไฟฟ้าคลองเตยและแยกอโศกมนตรีบริเวณสถานีรถไฟฟ้าสุขุมวิทแบบไม่คิดค่าบริการนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครขอบคุณภาคเอกชนที่จัดแสดงนิทรรศการให้ข้อมูลเกี่ยวกับการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเปคครั้งที่ 29 ในงาน APEC Thailand 2022 Showcase at Icon Siam ซึ่งจะช่วยให้ประชาชนเข้าใจว่าการประชุมดังกล่าวมีประโยชน์และมีความสำคัญอย่างไร
กทมเองก็มีนวัตกรรมทางสุขภาพมาร่วมแสดงด้วยนะครับจากโรงพยาบาลตากสินของเราก็สะท้อนถึงความพร้อมในการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะครับก็อยากจะฝากพวกเราให้ร่วมมือกันครับเป็นเจ้าภาพที่ดีกทมพร้อมที่จะร่วมมือกับทุกภาคส่วนเพื่อเป็นเจ้าภาพแล้วก็แสดงไมตรีจิตที่ดีต่อมิตรผู้มาเยือนนะครับ
สำหรับประชาชนที่สนใจเรียนรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปคครั้งที่ 29 สามารถเยี่ยมชมงานได้ที่เจริญนครฮอลล์ชั้น M ห้างสรรพสินค้าไอคอนสยามได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 20 พฤศจิกายนนี้ปิยาพันธ์ ยางเทียนรายงาน